บ่ไหว
เออ สวัสดีครับพี่น้อง
ตำนานกับมัน
เออ
เอาแม่นความสุขข่อยบ่ล่ะ เออ กับมันน่ะล่ะ มันน่ะล่ะ เออ ที่ลุงไปร่วมงานกีฬาสี
กับมัน
กับลูกกับมัน
เรื่องไปลองป่าไม้กับมัน เออ พี่น้อง
ไปกรมศิลปากรกับมัน เออ แม่นบ่
แม่น
เออ ไปหม่องใดอีกบัดนี้
ที่ดินได้ไปแล้วบ่
ที่ดินกับมัน หลาย หลายแท้
ไปบ่ให้ยูทูบเบอร์ไปอยู่หน้าศาลกับมัน เออ
เออ มันจักเรื่องพี่น้อง เอาเบิ่งหนูจัก เออ จักเรื่อง ช่างของมันจบ ไม่ช่าง ช่างไม่ได้ค่ะ ช่างไม่ได้ ครูตี เออ บ่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน อันนั้นเรื่องของมัน
เป็นเรื่องส่วนตัวมันน่ะนะ
อันนั้นเรื่องของมัน อันนี้มาพูดถึงที่มันหาเรื่องเฮา เออ มันว่างงานค่ะ คุณ 3G อู้ ก็ว่าอยู่ สุดท้ายมันจะเจอเองกับมัน
แม่นน่ะล่ะพี่น้อง
ให้ถ้วยมันเลย ถ้วยอหยัง ถ้วยอหยัง
ลูกเจ้าของซ่องกับมัน พี่น้องเอ้ย เออ ลูกเจ้าของซ่อง
สรุปบ่มีเรื่องหยังที่มันบ่เสือก แม่นค่ะ
ทุกเรื่อง
กับมันน่ะล่ะ มันด่าพันลีด้วย เออ กับมันน่ะล่ะ ด่าช่างตั้มพร้อม ด่าพ่อหนุนด้วย เออ ถูกมกทายกวัด ด่า
<laughs>
เออ ว่าอยู่ไสอีก คืออยากจะเสือกทุกเรื่องอะนะ อยากจะเสือกทุกเรื่อง
อยากจะสอด อยากจะเสือกทุกเรื่อง
คอนเทนต์นี้คอนเทนต์กะมันนะ แต่ก็เงิบทุกเรื่อง ยอม ยอมมัน เออ
ทุกเรื่องพี่น้องเอ้ย เออ อยู่ไสก็ขอนแก่นกะมัน <laughs> นครปฐมกะมัน ทั่วทีปทั่วแดนพี่น้อง เออ มีแต่เพิ่นทั้งเบิดนะครับพี่น้อง
ไปฮอดสามชายแดนภาคใต้
สิไปสามชายแดนภาคใต้กะมันพี่น้องเอ้ย <laughs> โทรไปบ้านเป็ดกะมัน เออ แม่นเพิ่นเบิดนะครับพี่น้อง เออ บักห่านี่เบิดนะครับพี่น้อง <laughs> เออ เพิ่นทั้งเบิด เออ นับบ่คู่นับบ่ถ้วนพี่น้องเอ้ยนะครับ เพิ่นทั้งเบิด <coughs> สีเส้นกับแม่นเพิ่นพี่น้อง <laughs> ก็ไปนำเอาเงินอยู่เพิ่น <laughs> นำเมียอีกพี่น้อง นับหลงพี่น้องนะครับ หลงอีหลี สาธารณสุขกับเพิ่น ศึกษาธิการกับเพิ่น แพ้คดีกับเพิ่นนะครับพี่น้อง <laughs> ถิ่มลูกความกับแม่นเพิ่นนะครับ สีเส้นกับมันอีก อีหลี หลายเรื่องพี่น้องนะครับ โฮมอยู่หมากอันนี้ผู้เดียวเบิดนะครับพี่น้อง มันขวางพี่น้อง ไอ้หมากอันนี้ หมากหัวบ่มีผมอันนี้ ขวางพี่น้องนะครับ บ่มีไผส่ำมันแหละพี่น้องเอ้ย ผืนแผ่นดินไทยอันนี้ <laughs> นับมานี่มันสิ 100 เรื่องแล้วบ่แม่นพี่บ่พี่ <laughs> แล้วก็มันนี่แหละไอ้ตัวร้องเรียนแม่นนะครับ เพิ่นหมด <laughs> เรื่องบอเอะก็แม่นมัน ไซเลนเลิฟก็แม่นมันนะครับพี่น้อง เดินแสวงบุญก็แม่นมัน ตรวจสอบนั่นตรวจสอบนี่ก็แม่นมันนะครับ <coughs> ไปเทศบาลกุดเรือคำก็แม่นมันนะครับพี่น้อง ไปตรวจสอบนะ <laughs> ใต้โต๊ะก็แม่นเพิ่นพี่น้อง อีหลีพี่น้องนะครับ <laughs> แล้วใครจะจ้าง ก็บ่มีแหล้วพี่น้อง ไผสิจ้าง ไผสิจ้างหัวมันซะ คุมื้อเนี่ยบ่มีไผจ้าง ไผสิไปจ้าง
ผอ. แล้วครับ อ๋อ เดี๋ยวผมไลฟ์สดอยู่นะครับ
เพิ่นว่าจั่งใดเกาะ เพิ่นว่าจั่งใดเกาะ ฮะ
เขามาติดต่อจ้างงาน
โอ้ เขามาติดต่อจ้างงานนะฮะ
เออ เดี๋ยวผมยังไม่ว่างนะครับ
ลูกความสองคนนะฮะ ว่า โอ้ย มึงจะมาอ้างไผ อ้าง
ถ้ามีงานจริงเนี่ยมันไม่มาไลฟ์สดหรอก
โอ้ย สิมาอ้างเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย
ไม่มาไลฟ์สดหรอก แล้วมันลงเบอร์หยังสกลนคร คือว่าบ่ได้ลงนะ คือบ่ได้ยิน
โอ้ย จะไปลงอะไรนะแบบนี้
ลงให้อับอายคนบ่ ค่ะ โทรทิปบ่
โทรทิป แม่น
มีคนโทรเข้าจริงนะ เห็นได้ยินเสียงอยู่ แต่ว่ามันไม่รู้ว่าโทรเข้ามาเรื่องอะไร เออ อาจจะเป็นอันโทรมาทวงหนี้ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ แต่มันบอกว่าเขาโทรมาติดต่ออันจ้างงานน่ะแหม เออ เชื่อได้อยู่บ่ล่ะ
โทรมาทวงเงิน 4 เซน ทวงน่ะ มื้อใดสิได้ล่ะ อยากน้ำแข็งก็ได้พัดว่า อะไรนี่ พี่ติ๊กกี้ มือถือมันยังผ่อนไม่หมด หาเงินผ่อน แม่น
มันซื้ออยู่ร้านใด คือดังดีแท้ ยามไลฟ์สด
ติ้งเลยที
เออ หนึ่งติ้งมาแล้ว ติ้งมาแล้ว เขาโทรมาสั่งก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า เออ นี่น่าคิด น่าคิดคุณเซียน่า <laughs> ข่อยก็ว่า เออ อาจจะโทรมาสั่งก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะ
ก๋วยเตี๋ยวหาตามสั่งบ่เนาะ
เออ 4 เซน <laughs> 4 เซนเนี่ยมันเรื่องจริงเด้ เรื่องจริงนะ
พี่น้องเอ้ย
เออ
เออ
ที่แน่ๆ ก็มีแล้ว มีคนนึงแล้วที่ทวงออกสื่อเลย
อีดากดำ
เออ อีดากดำทวงออกสื่อเลยเด้
มันบ่ได้อายเด้ อีดากดำ พี่น้องเอ้ย เออ
มันทวง เออ มึงรู้ไหมว่ากูแดกอะไร กูแดกน้ำแข็ง น้ำแข็งกูไม่ถูกนะ มันว่า
แม่นของมันนั่นละ
เออ จะนี่หลาย <laughs> พอๆ กันไง เออ อันนั้นก็คือ
พอแฮงแล้วอีดากดำไปฟ้องเนาะ ไปฟ้องศาลนะพี่น้องเนาะ ข้อหาอะไร 4 เซน โอ้ย
สรุปได้ไหมว่าทั้งหมดมันกี่เรื่อง ใครช่วยตอบ นับไม่ถ้วน นับไม่ถ้วนนะคะ
ศาลแต่เพิ่นสิเว้าเนาะ อ่ะ ถ้าไม่มีก็ผ่อนเขาไปนะ เดือนละ 500 เดือนละ 1,000
มันออกมาตอบจังได๋ฮู้บ่ ตอนนี้ถูกจำกัดการใช้เงินนะคะ ภรรยาให้ใช้เงินจำกัด เพิ่นว่าได้ <laughs> ตอบกัน ตอบอีดากดำนะ เออ เออ ข้อยก็ติดตามอยู่ เออ ได้ฟังได้เห็นอยู่ <laughs> มื้อนั้นนะ เขาทวงกันออกสื่อนะ
เป็นหายเนาะพี่น้อง
จะบ่อายประชาชน
โพดแล้ว ไปพาเดียวไปมีแฮง บัดมาเสเดียวอีก สูนี่ครับ โอ้ย เซิงแนวง่ายนะพี่น้อง ปั้นหมาสี่หมาเนาะ ไวเด้เนาะ
การเข้าในโหมดอัน 18 บวก
ก็หมาสี่หมาพี่น้อง